30แล้ว
30สาธุเด้อ ผู้ใดให้มาแล้วด้วยจิตใจใสศรัทธา
เออ
ขั้นแม่นขาดดีๆโตเจ้าได้ซองมา
เออ
เงินนี่ไม่พัสลีก็สิเก็บไป
เออ
ได้พ่อบัว
ไปบ่ได้
แล้ว
พี่น้องเอ้ย พนมมือมา
บัดนี้ พวกเจ้าทานมาแล้ว เป็นปัจจัยว่าท่านได้หอด500สมโทปาดีดีสุมเจ้าได้ปอ มา อยู่หน้าเวทีในมือนี้ มีแต่ซุ่มหีเขียว
โอ้ยจะได้ที่ใดนะพี่น้องนี่
ขั้นแม่นไปใส่มาใส่ ให้ซุ่มเจ้า พอแต่โคยไง นอนหลับจับไปกับพ่อโคย ตื่นขึ้นมากับพ่อโค
พนมมือนะพี่น้องผู้ใดอยากได้ค่อยไง
ลามเพียงไหนกับพ่อโค พ่อ500ไปดิเดี๋ยว
เดี๋ยวมานับ
กินสะก่อนเดี๋ยวนับให้แน่พี่ พี่นับให้แน่พี่ นับให้พี่แน่น้อง
พุ่นเอาแน่น่ะน้ำอีลาดุน ที่ใดที่ฮอด
เดี๋ยว เรื่องฮอตสอดแจ้งเลยป่ะนี่
มียาวบ่อาจารย์ เดี๋ยวเด้อ เอานับเบิ่งกันนะ
200โอ้ยมาท่านเนี่ยพอ พอได้พอพอได้พอ
เลิศ ไม่ต่อยเงินเนาะ
โอ้ยขาดอยู่สี่ขาดอยู่50ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมหรือยัง บอกข่อยนี่แม่พร้อมไป เอาเงินไว้พี่แน่นอนแล้วพี่จัดการมันซะก่อน
เออ
เขาบอกว่ากินเบียร์แก้วแรกเพื่อลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพื่อหาผัวใหม่ กินแก้วสามเพื่อสนโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาคอ
ข่อยว่ามื้อนี้มีแท้ๆแหละ
มีหยัง
ได้ผัวเพิ่นไปเป็นข้อง
อับเป็กเศร้าเป็กแรงน้ำสีแดงแดงเงินมาเราดองยาเดี๋ยวเพื่อขับน้ำเข้ามาเนื้อหนังมาซาสิบได้มีนวลอย่าห่วงเด้อพอทั้งนอนไว้ไปข่อยยาสิมาหัวซาลูกรับข่อยสิกลับขึ้นมาอู้หาเข้าปาเข้าปาแท้ อย่าสร้างตาแม่เป้ากินป๋องเดียวหีเขียวตลอดคืน
เบียร์อีหยัง
โอ้ยมาทางนี้ก็ยังมีเงินบานเฮาอยู่เนาะ ครับผม สู้อยู่แล้วสู้อยู่แล้ว
กินเหยือกเดียวหีเขียวตลอดงานบ่
กินคู่เดียวหีเขียวทั้งคืน กินเบียร์มาเมาก็รักษาหีของมันกลุ่มนะ
เออ
เพราะงั้นเห็นบางไดล้อก็ไปอ่างให้เขาเชิงกัน
เอาแนวมีแห้งเนาะ แต่เจ้าก็ยังงางไอ้ข่อย
ความมีแหงไม่เคยป่านีใคร
เอออย่าไปหาแต่งพี่น้อง
สี่แม่มาโหลดหีไม่ได้สมบัติบาทดอก สร้างมาดูถกแท้ ได้นั่งเคียงบุญกับย้อนหีนี่ตัว
เออ
ได้เห็นเฮียนหลังง่ายๆกับย้อนหีนี่ตัว
เออ
ได้ขี่รถเบนซ์รถวีโก้กับย้อนหีนี่ตัว
เอาแม่
จังสันเขาตีว่ามีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์10 คันที่เขามา มาเบ้าหน้าเบ้าหลังนับภาษาผัวกูป๋ามือนี่เอามืออื่นก็ได้เด้ อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเชียงบิน อยากมีอันจะกิน อยากจะกินนมปัง คอยอยากจะกินเบคฟัก คอยอยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่ง คอยอยากจะบอก อยากสมัครน้ำลาย
เจ้าเฮ็ดหยังวันหนึ่ง
อยากหายใจบ่อิ่ม
อยากจุกบ่
อยากเจ็บท้องน้อย กินสะก่อนกินแล้วนะ นับพร้อมกัน3 2
ให้คอยกินแน่เห็นว่ากันอะไรกันมาเมื่อยคือกันเด้
สารคดีช่วงนี้ชี้นะ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาท่านที่เดินผ่านผ่านมา
เอา
เฮ้ย เฮ้ย แถวนี้ใครใหญ่วะ ใครใหญ่ เจอกันหลังเวทีเลย
โอ้มันใส่ชุดต่างงูเหลือมนี่มันหีเขี้ยวเนี่ย
ตอนอาจจะว่าเปิดหีกันไหม
ฮะ
ตอนแรกเป็นคอนเซ็ปต์นางเสือเรา
เออ
บัดตัดชุดออกมาแล้วกลัวมันงูเหลี่ยมยิ้มหมา ว่าโซ่เอวผมเด้เอวต่ำผมเด้
เออ
โหลดต่ำมาเลยนี่เดี๋ยว
เออ รุ่นนี้แหละฝรั่งชอบ รุ่นนี้ฝรั่งชอบ
Yeah, come on, come on, baby, come on. Yeah. Come on, come on, yeah. Come on, baby. Come on, yeah. Yeah. Hey! You smell? Come on, yeah. You smell?
เออเออ
Okay. Come on. Yeah, you
เออเออ
okay?